โอ้ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนนะครับ เราก็มาอยู่ในเกม Bee Swarm Simulator นะครับ มีอัปเดตใหม่มานะครับ นี่คืออัปเดตนี้เลยนะครับ นี่ อัปเดตนี้นะครับ มันถ้าทุกคนเนี่ยทำ quest เจ้าตัวนี้เสร็จแล้วเนี่ย ทุกคนจะได้เป็นอันนี้มานะครับ นี่เลย นี่อันนี้นะครับ มันไม่ใช่กระเป๋านะ มันเป็นหัวที่ผมใส่อยู่เนี่ยนะครับ คนดูดีๆครับ นี่ครับ หัวที่ผมใส่อยู่เนี่ย นี่นะครับ ซึ่งผมก็ทำภารกิจทั้งหมดเสร็จแล้วนะครับ อุ๊ย ทุกคน ผมเผลอเอาอันนี้ออกมา ซึ่งภารกิจในวันนี้นะครับ ทุกคนเราก็จะมา เราจะมาเล่นเกมที่มันเป็นเกมมดนะครับ เราจะมาใช้ Royal Jelly เปลี่ยนตัวแจ่มๆนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยมี ผมจะสุ่ม นะว่าเราจะสุ่มตัวไหนนะครับ ผมจะสุ่มผึ้งกล้าหาญเลเวล 5 ของผมนะครับ นี่นะครับผึ้งกล้าหาญ พระอ้าว หมุนแป๊บนึง ใส่ไม่ได้อ้าวเฮ้ยทุกคนใส่ไม่ได้ หนึ่ง ผมจะต้องซูมออกทุกคนไม่งั้นเดี๋ยวมันจะใส่ไม่ได้ นะทุกคน ก็ใส่เลย เอ้าทุกคนผมใส่ไม่ได้ แม่ โอเคทุกคนผมใส่ไม่ได้ ผมไม่รู้ผมเป็นไรใส่ไม่ได้ งั้นผมจะเปลี่ยนผึ้งไฟของผมนะครับโอ้ ทุกคนผมไม่ชอบเลยอะ แล้วแต่ของก็เกลือทุกคน แต่ผมน่าจะได้ Wishes B ในภายหน้าแน่นอนนะครับ เพราะผมมี 77 Stinger นะครับ ถามว่าทำไมผมถึงได้เร็ว เพราะว่าไอ กิจกรรมคริสต์มาสอันนั้นนะครับทุกคนจาก อัปเดตที่แล้วนะครับ มันคูณให้ทุกอย่างเลยนะครับแม้แต่จะเป็น Stinger ที่ เราได้มาจากกันนะครับ ถ้ามีเสียงอะไรเข้ามาก็ขอโทษด้วยนะครับ ทีนะครับ แล้วก็เก็บของกันก่อนเลย ทีนะครับ ถ้ามีเสียงบึ้นบึ้นบึ้นอะไรก็ขอโทษด้วยนะครับ แล้วก็มารับภารกิจของผึ้ง
ดีเนี่ยโควิดหายหนูก็ไปเซเว่นได้แล้ว
แม่ โอเคนะทุกคนก็ ไปเลยนะครับ
หลับไปแล้วหลับต่อไปเนี่ย
ช่วงนี้ก็ทุกคนก็อยู่แต่ในบ้านนะครับ อย่าออกมาเพ่นพ่าน ไม่งั้นนะจะติดโค
โอ้ย
วิด -19 ได้นะครับทุกคน
วิ่งงานอ่ะ
ผมเป็นห่วงครับ
บุหรี่5 แพ็ค
ผมจะมาเปิดอันนี้ก่อนนะครับ ที่ไหนเนี่ย อ๋อ ที่นี่นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ
ไม่ให้หรอกคนก่อสร้าง รัฐบาลมันบอกไม่ให้ก่อสร้าง แต่มันจะไม่ให้ได้ไง
ทุกคนผมว่าเนี่ย
เกณฑ์แล้วมันบอกมันแจ้งมึงมางั้น
ถ้าใครน่ะ เคยเล่น Bee Swarm Simulator มานานแล้วนะเหมือนผมนะครับ แล้วถ้าคุณเนี่ย ลบเกม Roblox ไปเหมือนผมนะครับ คุณจะรู้สึกแบบเสียดายมากเลยนะทุกคน ผมเนี่ยเคย มาเล่นแล้วนะครับ Bee Swarm Simulator แล้วนะแล้วผมโหดกว่านี้นะครับทุกคน แล้วผมแบบ เผลอลบไปตามพี่ผมไง ผมก็เลย เสียดายเลยคน ก็มาอัดให้คนดูแล้วนะครับ ตามที่ผมบอกนะ ผมจะลง Bee Swarm นะครับ นี่เป็น EP แรกนะครับทุกคน ผมก็ขอโทษด้วยนะครับที่ผมเนี่ย เล่นไปไกลก่อนแล้วนะครับ ทุกคนก็อย่าว่าผมนะครับ เพราะผมเล่นไปไกลแล้วผมก็ อยากให้ทุกคนดูผมแบบ นะครับ ทุกคน นี่ โอเคนะครับทุกคน เรามีอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับ อีกตรงนี้ อีกตรงนี้นะครับ นี่นะครับ มันจะเป็น Star Jelly อยู่ข้างบนนี้นะครับ ใครรู้วิธีเก็บก็บอกด้วยนะครับ ผมขึ้นไปไม่ได้ ตรงนี้เป็นที่ craft นะครับ ที่ craft นี่เลย ที่ craft Star Jelly นะจะต้องมี Royal Jelly 100 อัน และถุงอันนี้อีก ถุงกากเพชรนะ ผมจะเรียกว่ากากเพชร อีก3อันนะครับ แล้วก็จะ craft Royal Jelly ได้นะครับ มันมีเกมให้ทุกคนเล่นด้วยนะครับ นี่ เก็บตรงนี้ เห็นนะครับทุกคน โอเคนะครับ โอเค เราก็จะได้เป็น Royal Jelly มา3อันนะครับ ผมว่าผมจะกลับไปที่บ้านก่อนนะครับ เพื่อทำอะไรให้เสร็จนะครับ กลับไปที่บ้านกันก่อน ผมจะเปลี่ยนผึ้งของผมอีกนะครับ ผมจะมารับ Royal Jelly ตรงนี้นะครับ ถ้าคุณมาตรงรูปตาตรงนี้นะ ถ้าคุณมี ไอ อะไรนะ ผึ้งที่มันเป็น gifted นะครับ คุณสามารถมาเอา Royal Jelly จากตรงนี้ได้นะครับ ทุกวันเลยนะครับ แต่ของผม มันยังเอาไม่ได้นะครับ งั้นผมก็ ขอกลับเข้าบ้าน ขอกลับเข้าที่ก่อนนะครับ ก็ได้ผึ้งผมตอม แล้วก็มาเปลี่ยนผึ้งกันเลยนะครับ ผมจะเปลี่ยนผึ้งเป็น นี่นะครับคนทำไมผมเปลี่ยนไม่ได้อะ ผมจะเปลี่ยนแล้วนะปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ โอ้ทุกคนนะแบบพึ่งเกลือ มันเป็นผึ้งที่น่าตูดมากเลยนะทุกคน แล้วก็มาดูในร้านค้านี้นะครับ เขาก็จะให้คนเนี่ยจัดการพวกนี้นะครับ คน เป็นของในนี้นะครับ โอเคนะ พอคุณทำภารกิจมันเสร็จแล้วเนี่ยคุณจะได้หัวมันมานะครับ แล้วคนไม่ต้องสงสัยนะ อันนี้เอาไว้ทำอะไรนะครับ อันนี้เอาไว้ดูว่าเราได้หมวกอะไรมาจากแมปต่างๆนะครับ จะมี 53 หมวกด้วยกันนะครับ แล้วในนี้ก็จะมีด้วยนะครับ นี่นะครับ ที่ผมอยากให้ทุกคนดูเลยเนี่ยคืออันนี้นะครับ เขาเอาหมีอันนี้มาขายแล้วนะครับ ในราคา 2,000 นะครับ 2,000 ticket นั่นเองครับ แต่ผมมี 12 นะครับ งั้นเราก็จะ ไปติดต่อเลย วันทุกคนผมอยากได้ของข้างในมากเลย แอบไปหยิบมาได้ไหม โอเคนะทุกคน เราก็จะไปตีตรงนี้เลยนะครับ
อะไรข้าวเราก็ไม่มี
ใครจะไปล่ะป่านนี้หมดแล้วมั้ง
ไอ้ต้อม
ต้องมาล้างขวดนมอยู่
โอเคนะเราก็ขุดกันต่อเลย
ย่อย
ที่ตรงนี้ก็
ไม่ไปทำงานไงไอ้สัตว์
น่าจะเก็บช้านะครับ เก็บช้ามากเลย
นะ
ผมบอกเลยทุกคนตรงนี้เก็บช้ามาก กว่าจะได้ทีนี่
จะไปไหนได้เช้า
หอบแดกกันเลยนะทุกคน
เช้าอะไรนี่เมื่อกี้โมงแล้ว
จะไปไหน
ก็ขุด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 กันแล้วนะครับ
มีงานทำแน่ตอนเย็นอ่ะ
ไม่มีหรอก
ก็แค่
ไปน้ำมันหมดแล้วมั้งสองถังอ่ะ
มาแค่นี้นะคนเดี๋ยวเราจะมาดูว่า
มา ซื้อ
อยู่บ้านเลี้ยงหลานนี่
มีแพ็คอะไรกันบ้างนะครับ ทุกคนไม่มีแพ็คอะไรเลยนะครับ
ผมไม่ต้องอยู่บ้านแล้วเดี๋ยวเอาแม่งไปด้วยเลยหน้างาน
ผมก็ ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ
นะ
คน เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธี
งานไม่มีแทนที่จะหยุดพักผ่อน
เอาหัวแบบ นี้ของผมมานะครับ
ไม่ได้เคยได้หยุดเลยยิ่งกว่างานเจ้าของอีก
โอเคนะครับงั้นก็ ขอลาไปก่อนนะครับในคลิปนี้ บ๊ายบายครับทุกคน บ๊ายบาย